กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ นั่งให้ยังนะแม่บ้าน
นั่งเบิ่งหนัง
หนังนี่คือหยังหนัง ฮะ
หนังก็คือหนังเลย
เมืองซีรีส์แล้ว <laughs> เมืองซีรีส์
น้ำมันอาบ
อาบน้ำแม่
รอสักครู่
หยอดน้ำกรดเขามาอย่างน้ำว่าท่านอาบอยู่มานั่งเบิ่งซีรีส์ นะครับ สิเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นใหม่อยู่แม่บ้านนะครับเพิ่นมักซีรีส์หลาย สิได้เปลี่ยนชื่อเป็นแม่นางหยัง ฮะเอาแม่นางหยัง ฮะ แม่นางหลี่เมิ่ง บ่ เอาแม่นางหลี่เมิ่ง
เปล่าเฮ็ดคลิปนี่นะ
<laughs>
อ่า
แม่นางหลี่เมิ่ง <laughs> อ้าว
นั่นนั่นออกมาแม่ไล่ออกมา
ครับ อ่าเมื่อนี้ครับมีตัวเลขแนวทางนะครับจากชบาก็คือแอดวิไลเบามือเช้านี้ชบาเพิ่น
ออกมาแม่ออกมาแม่
อ่ามาบ้านนะครับ
ไปเฮียนเฮียน
ก็เลยถามเพิ่นว่าได้ได้มาไปแนวทางของตาจัน
พากันออกมาแม่ ออกมาออกมา
นะครับ เอฟ ซี ถามหากันหลาย อ่าตอนนี้เพิ่นล่วงไปธุระแล้วครับ อ่ากินข้าวเช้าเสร็จเพิ่นก็ไปทำธุระต่อ
ออกมาแม่
นะครับ อาตาจันนะครับ เอฟ ซี ถามหากันหลายนะครับอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ใจชอบ ออกไปไหม
ฝากกดติดตามเออไม่ยังนะ
ออกไปไหม
ไก่น้องผู้ผาบ่
เฮียน
อืม
พากันออกไป
น้องผู้ผาปล่อยไก่เพิ่นมา
พากันออกไปพากันออกไป
เอาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
ไปไปพากันออกไป
เออนี่นี่เป็นไก่ตีน้องผู้ผา
ออกไปข้างนอก
มื้อนี้เพิ่นปล่อยมามื้อนี้ ก่อน
ออกไปไหมออกไป
สองตัวทุกมือเพิ่นสิขังพ่วน มันห่าวแล้วได้ออก ครับ
ไปข้างนอก
เออเพิ่นไปขอ เพิ่นไปขอมาเลี้ยงครับไป
อีน่ะอีเห็นบ่น่ะ
สิขี่ใส่บ้าน
น่าเห็นบ่น่ะไปเฮียนเจ้า
เออ ไก่ตีน้องผู้ผาเพิ่นไปเพิ่นไปน้ำแม่เพิ่นไปน้ำชบา
เฮียนเลยพ่อ
พ่วนขัน
หลังบ้านพุ่นน่ะ พ่ออยากไปได้เพิ่นนี่ พูดแตะกระจกเฮียน
เอาครับแนวทางของตาจันนะครับ ไก่ไก่ไก่ชนไก่ตีน้องผู้ผา มาละวาดเดียว เพิ่นไปขอน้ำลุงแจ็คเพิ่นมานะครับ อ่าได้มาแล้วนะครับบอลอซานะครับตาจัน แล้วก็ซ่องบางบอนก็ได้มาแล้วนะครับซ่องบางบอนก็ได้นะครับเพราะว่าชบา
เลื่อนกันขึ้นมาอีกแล้วพ่อ
เอามาให้นะครับ แนวทางของตาจันนะครับ
ออกไปออกไป ไปหากินหญ้ากินยุงกูนะ ไปไหม
แนวทางตาจัน เอฟ ซี ถามหากันหลายนะครับ พอดีสบาให้มานะครับตาจัน อ่าสิบหก สิบ หกกันยายน หกแปดนะครับ แนวทางของตาจันนี่จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว อ่ามาขันอยู่ไกลแต่ละวัน
ไปแม่ออกไปแม่ไล่หลายรอบแล้วดินี่ไก่ตัวนี้
ไก่ไก่ตีสิว่าเป็นไก่ต้มธรรมนอบันเนาะ บนอย่างเดียว มันห่าวแล้วแล้วมันได้ออกมาเดินมาย่าง เออ บนอย่างเดียว ตามภาษาเด็กเพิ่นหน่อยเพิ่นนะครับเพิ่นอยากได้เพิ่นเห็นหมู่เลี้ยง เพิ่นก็อยากเอามาเลี้ยงนะครับน้องผู้ผา เออเพิ่นเอามาสองตัว แต่ว่าบ่เกียจักเทียสมบ่สมอยากได้มิแต่ ย่ายกับตาเกียให้นะครับ เอาครับมาเบิ่งกันนะครับแนวทางของตาจันเป็นบนอย่างเดียววิ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ งวดนี้นะครับตาจันวิ่งมาที่ จอปากกาแดงเขียน อย่าขันอย่าขัน เดี๋ยวต้มใส่บะขามอ่อนดิ
ใบมะขามอ่อนหรือใบมะม่วง
ใช้สมโม่งบ่ เอาวิ่ง หนึ่งกับสองครับ หนึ่งกับสอง บนอย่างเดียว แน่ว่าเท่าไหร่ อาจับคู่ครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง กัน กัน เก้าเจ็ด เก้าแปดครับนี่คือแนวทางของตาจัน อ่ะ เอฟ ซี ถามหากันหลาย พอดีชบานะครับ เพิ่นขึ้นมาบ้านเพิ่นได้ ได้ตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นำ ตอนนี้เดินทางเข้าตัวอำเภอสว่างแล้วนะครับ เอาครับมาทวนอีกรอบนึงนะครับ ตาจันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดครับบนอย่างเดียววิ่ง หนึ่งกับสอง จับคู่ครับมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองตัวกันคือ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับตาจันวงกลมให้ นะครับหนึ่ง วงกลมให้สองคู่ นะครับวงกลมให้สองคู่ นะครับก็คือ ขออภัยนะครับ เอฟ ซี แอดวิไลก็ลืมเขียนนั่น <laughs> จนจะมาวงกลมนะครับ ลืมสองคู่นะครับ เอฟ ซี เอ๊ะแอดวิไลนี่ก็เป็นยังไงวะ นะครับข้ามนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองครับลืมเขียนแปดหนึ่งกับแปดสองโอ้ย เป็นเอามากแล้วว่าแอดวิไลนี่ <laughs> อ่ะนี่ครับถือแล้วบัดนี้ ร่วมถึงตัวกันนั้นจะมีอยู่แปดชุดนะครับอ่ะตัวกันนะครับ เก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดนี่คือตัวกันด้วยครับ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี ตัววงกลมครับ วงกลมที่แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็ตัวร่องครับคือเก้าสอง นี่ครับนี่คือแนวทางของตาจันนะครับ อ่าสรุป สรุปวันที่ สิบสี่ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่ สิบสี่กย หกแปด อ่าคือว่าสรุปแล้วนะครับฝากแชร์ไปนะครับ ฝากแชร์ไปแนวทางของตาจัน เอฟ ซี ถามหากันหลายพอดีนะครับฉบานำมาให้ นะครับ แปดหนึ่งแปดสองครับตัวร่องคือ เก้าสอง นะครับฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจตาจันนำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำคลิปนี้จากลากันไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ